มองหาเครื่องประดับหยกแท้ Type A สวยๆ มองหาเราร้าน Jade Hunter นะคะ วันนี้ก็มาส่งของให้ลูกค้านะคะ เป็นแหวนหยกที่มีชื่อทางการตลาดว่าหยกตามังกรหรือว่าหยกเมียกวินนะคะ ซึ่งจุดสังเกตความแตกต่างระหว่างหยกเมียกวินกับหยกดำสองเขียวนะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วคือตรงสีนะคะหยกเมียกวินเนี่ยเวลาออกใบ cer ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นเขียวเข้มมากตรงกลาง แล้วก็เขียวสว่างข้างนอกทำให้ดูคล้ายลูกตานะคะ ส่วนหยกดำส่องเขียวเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น black jade นะคะ color ก็จะเป็น black เลย แต่ว่าเวลาเอาไฟฉายส่องอยู่แล้วก็จะเห็นสีเขียวด้านในนะคะ นี่นะคะหยกตามังกรเม็ดนี้นะคะ ลูกค้าก็มารับที่งานแฟร์ตอนที่เราไปออกบูธที่ไบเทคบางนา แล้วก็ให้เราขึ้นตัวเรือนให้นะคะ ใครอยากดูคลิปย้อนหลังนะคะ ที่เราทำรายละเอียดว่าหยกเมียกวินตามังกรพม่าเนี่ยแตกต่างจากหยกกัวเตมาลา แล้วก็หยกดำสองเขียวยังไงลองไปดูใน YouTube ได้เลยค่ะ หลังจากงานแฟร์ลูกค้าก็เอาหยกเมียกวินมาให้เราขึ้นตัวเรือนนะคะ และแล้วเราก็ทำเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมใส่นะคะ ซึ่งแหวนทรงนี้ก็เป็นทรงที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามีกิมมิคมี detail เล็กๆน้อยๆ มีเหมือนกับลูกเล่นที่ให้ดูไม่น่าเบื่อนะคะ ที่ลวดลายด้านข้างแหวนด้านนอกนะคะ แล้วก็ยังใช้พลอยที่มีโทนสี contrast ตัดกันนะคะ ใช้พลอยโกเมนสีแดงนะคะ ตัดกับสีเขียวค่ะ แล้วก็จุดที่น่าสังเกตอีกอย่างนะคะ คือตอนที่เป็นอยู่ในตัวเรือนจำลองจากพม่าเนี่ยมันเป็นตัวเรือนสีเงิน แต่ว่าพอเรามาทำจริงเป็นตัวเรือนสีทองเนี่ยด้านใต้ที่รองหยกตอนนี้ก็จะเป็นสีทองไปด้วยนะคะ เวลาแสงเข้าเนี่ยมันก็จะเกิดเห็นประกายทองขึ้นมา ตรงบริเวณขอบขอบหยกเมียกวินตามังกรนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าความสวยที่ภาพรวมนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่หยกอย่างเดียว มันจะต้องอยู่ที่หยกด้วย แล้วก็ลักษณะและเทคนิคการทำตัวเรือนด้วยค่ะ ใครกำลังตามหาหยกสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะมองหาเม็ดเดี่ยวๆไปทำตัวเรือนเอง หรือว่าจะให้ร้านเราทำตัวเรือนให้ด้วยก็สามารถทักแชทมาปรึกษาได้เลยค่ะ